ต่อไปนะเราจะมาเรียนเรื่องหลักในการทำแผลนะคะ หลักในการทำแผลต้องสะอาดและปลอดภัย ประหยัดสิ่งของเครื่องใช้และเวลา โดยใช้หลัก Aseptic Technique และต้องทำแผลสะอาดก่อนทำแผลสกปรกหรือติดเชื้อก่อนเสมอ วัตถุประสงค์ของการทำแผล 1. เพื่อให้สภาวะที่ดีเหมาะแก่การงอกของเนื้อเยื่อ 2. ดูดซึมสิ่งขับหลั่ง เช่น เลือด น้ำเหลือง หนอง 3. จำกัดการเคลื่อนไหวของแผลให้อยู่นิ่ง 4. ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนัง พื้นผิวของแผลอยู่เสมอ 5. ป้องกันไม่ให้ผ้าปิดแผลติดและดึงรั้งเนื้อเยื่อที่งอกใหม่ เพราะนั้นแผลจะต้องไม่แห้งเกินไป 6. ป้องกันแผลหรือเนื้อเยื่อที่เกิดใหม่จากสิ่งกระทบกระเทือน 7. ป้องกันแผลปนเปื้อนเชื้อโรคจากอุจจาระ ปัสสาวะ หรือสิ่งสกปรกอื่นๆ 8. เป็นการห้ามเลือด 9. เพื่อให้ผู้ป่วยสุขสบายนะดังนั้น หลักในการทำแผลนะคะ สรุปง่ายๆ 1. ทำให้ง่ายแต่ถูกเทคนิค 2. เหมาะกับอวัยวะที่บาดเจ็บนั้น 3. มั่นคงแต่ยืดหยุ่นได้ 4. เหมาะสมกับราคา ราคาในที่นี้ก็คือในเรื่องของวัสดุสิ่งของที่ใช้นะคะ ต้องเหมาะสม ต้องไม่ใช้อะไรที่มันใช้ภาษาว่าเวอร์จนเกินไปนะคะ 5. สามารถซึมซับสิ่งคัดหลั่งได้ดีนะคะ 6. ไม่ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อที่งอกขึ้นใหม่ 7. ไม่ดูน่าเกลียดก่อให้เกิดความมั่นใจเมื่อต้องปรากฏตัวต่อสายตาผู้อื่น เพราะนั้นหลักการปิดผ้าก๊อซติดพลาสเตอร์นะคะ ต้องทำให้ดูดี ทีนี้การทำแผลนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภท นะ อันที่หนึ่งการทำแผลแบบแห้งนะหรือ dry dressing นะคะอันนี้นักศึกษาต้องเกี่ยวข้องเลยนะคะ dry dressing นะ ใช้สำหรับทำแผลสะอาด แผลปิด หรือแผลที่ไม่มีการอักเสบ เป็นแผลที่ ไม่มีสิ่งขับหลั่งมากนะคะแผลที่แบบ ใกล้จะหายนะอันนี้นะคะใช้ dry dressing นะคะ 2. การทำแผลชนิดเปียกนะหรือ wet dressing นะคะ อันนี้ใช้สำหรับทำแผลที่มีลักษณะเป็นแผลเปิด แผลที่มีการอักเสบติดเชื้อหรือแผลที่มีสิ่งสารคัดหลั่งมาก นะ ซึ่งการปิดแผลขั้นแรก จะใช้วัสดุที่มีความชื้นนะคะ เช่น ก๊อซชุบน้ำเกลือนะคะน้ำเกลือก็คือ 0.9 normal saline ปิดไว้นะคะแล้วปิดตามด้วยก๊อซแห้งอีกครั้งนะคะแต่ในบางแผล อาจจะพิจารณาใช้น้ำยา นะหรือใช้ยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยนะคะ ถ้าแผลนั้นมีลักษณะของการติดเชื้อถ้าเป็น แบบแผลเปียกนะคะเราต้องไปดูว่าแผลนั้นจะใช้วัสดุอะไรในการปิดแผลก่อนที่จะติดผ้าก๊อซนะคะอันนี้บางทีเกี่ยวข้องกับแผนการรักษาของแพทย์ด้วยแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมี เทคนิคนะหรือความรู้ที่จะยึดปฏิบัติได้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแผลนะคะมีอะไรบ้างก็คือในเรื่องของ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดแผลนะคะ ก็พวกเซตทำแผลนะคะ ในเซตทำแผลก็ประกอบด้วยอุปกรณ์ย่อยๆลงไปอีกนะคะ แล้วก็วัสดุสำหรับปิดแผลนะคะมีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ผ้าสำหรับปิดแผล อุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นนะคะอันนี้ เป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดแผลนะคะ อันที่หนึ่งชุดทำแผลนะคะหรือ instrument เนี่ยนะคะที่ผ่านขั้นตอนการทำให้สะอาดปราศจากเชื้อแล้วนะคะ บางกรณีอาจจะเป็นเซตที่เรียกว่า dispose นะคะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะบางกรณี หลังจากทำแล้วนะเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วส่งฆ่าเชื้อนะคะอันเนี้ยนะในเซตก็จะประกอบด้วยปากคีบนะคะมีสองตัวนะคะปากคีบชนิดไม่มีเขี้ยวหรือ non tooth forceps แล้วก็ปากคีบชนิดมีเขี้ยวก็คือ tooth forceps นะคะแล้วก็มีถ้วยใส่สารละลายนะคะหรืออาจจะเป็นวัสดุ เขาเรียกอะไรเป็นถาดแล้วมีช่องใส่น้ำยาก็ได้นะคะ ในนั้นก็จะมีสำลีมีผ้าก๊อซใน ปริมาณที่กำหนดพื้นฐานนะคะ อย่างเช่นสำลีอาจจะ5ก้อน6ก้อนนะผ้าก๊อซ3แผ่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่พอก็ใช้ เติมนะคะ อันนี้อยู่ที่การประเมินแผลนะแล้วจะเตรียมอะไรบ้างนะคะ ประเมินเพื่อจะเพิ่มเข้ามาในนี้นะคะ 2สารละลายหรือ solution นะคะ สารละลายนี่ก็มีสารละลายที่ เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อเรียก antiseptic นะคะ แล้วก็สารละลายที่เรียกว่าน้ำเกลือล้างแผลนะคะ 0.9% normal saline ที่ปราศจากเชื้อนะคะ ทีนี้การใช้ normal saline เนี่ย ถ้า เป็นขวดใหญ่นะคะ เขาให้กำหนดว่าภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้น เกินจาก 24 ชั่วโมงห้ามนำมาใช้นะคะ เพราะนั้นคนที่เปิดขวด normal saline ขวดแรก ในกรณีใช้ร่วมกันนะคะ ถ้าเป็นคนเปิดครั้งแรก จะต้องเขียนว่าใครเป็นผู้เปิด เปิดเวลาเท่าไหร่นะคะ วันอะไรนะคะ วันที่เท่าไหร่เขียนลงตรงนั้นด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ น้ำยาที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างนะคะ นะแน่ๆคือ 70% แอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์เนี่ย ใช้สำหรับเช็ดผิวหนังรอบๆแผล นะคะ คุณสมบัติคือสามารถฆ่าเชื้อที่ผิวหนังได้ประมาณ90%ภายในเวลา 2 นาทีนะคะ ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้โปรตีนตกตะกอนหรือแตกสลายนะคะ และแต่ละ มันก็จะระคายเคืองนะต่อเนื้อเยื่อ ที่จะนำไปใช้ในบาดแผล ดังนั้น ไม่ควรใช้ แอลกอฮอล์ใน บริเวณที่เป็นเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่ออ่อน ไม่ควรใช้อย่างยิ่ง ใช้เฉพาะตรงบริเวณที่เป็นผิวหนังเท่านั้นนะคะ ก็ เมื่อใช้เนี่ยมันจะเกิด การเกิดตะกอนนะคะ อยู่ในเนื้อเยื่อนะคะ ก็ทำให้มีผลต่อ การอักเสบติดเชื้อบริเวณนั้นได้นะคะ นะดังนั้นนะคะเน้นนะไม่ควรใช้แอลกอฮอล์เช็ดในแผลโดยตรงนะคะ นอกจากแอลกอฮอล์แล้วนะมีทิงเจอร์ไอโอดีนนะคะ แต่ทิงเจอร์ไอโอดีนนี่สมัยนี้ไม่ค่อยใช้แล้วนะ เนื่องจากว่ามีสถิติของการคนที่แพ้เยอะมากนะคะ ทีนี้ให้รู้ว่านะทิงเจอร์ไอโอดีนเนี่ยมันเป็นน้ำยาทำความสะอาดผิวหนังที่ดีมากราคาถูกนะคะ แต่มีพิษนะคะก็คือ toxicity นะต่อเนื้อเยื่อนะคะ บางคนแพ้นะ ก็ มันสามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ แล้วก็เชื้อไวรัสก็ได้ด้วยนะ โดยจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังได้ประมาณ90%ในเวลา 90 วินาทีนะเพราะนั้นจึงเห็นว่ามันดีกว่าแอลกอฮอล์นะคะ จึงนิยมใช้เป็นน้ำยาสำหรับทำให้ผิวหนังสะอาดปราศจากเชื้อนะคะ อาจใช้ในการรักษาแผลถลอกได้นะคะ โดยใช้ความเข้มข้น 0.8 ถึง 1% นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีข้อเสียคือเมื่อทาบริเวณผิวหนังแล้วนะมันจะทำ เป็นตัวทำละลายเนี่ยจะระเหยไป นะ คือน้ำยามันจะระเหยออกไปได้นะคะทำให้ความเข้มข้นสูงขึ้นนะคะผิวหนังจะไม่พองได้นะคะหลังจากใช้น้ำยา1นาทีแล้วต้องเช็ดตามด้วยแอลกอฮอล์ 70% นะ อย่างที่ครูบอกเนาะบางคนใช้ไม่เป็นนะทำให้ผิวหนังพองนะคะเนื่องจากไม่ได้ใช้ 70% แอลกอฮอล์นะคะ วิธีการแก้ไขในสมัยนี้นะคะก็คือ ไปใช้น้ำยาที่เรียกว่าน้ำยาเบตาดีนหรือโพวิดีนนะคะแทนนะคะ ก็น้ำยาตัวนี้นะนิยมใช้มากนะคะเป็นน้ำยาที่ระคายเคืองต่อผิวหนังน้อยกว่าทิงเจอร์ไอโอดีนนะใช้ได้ดีใน mucous membrane ก็คือเนื้อเยื่ออ่อนใช้ได้นะคะโดยไม่มีปฏิกิริยาต่อ mucus และโปรตีนในสิ่งขับหลั่งนะ ต่างจากแอลกอฮอล์เห็นไหมแอลกอฮอล์ห้ามใช้นะคะ มันจะทำให้โปรตีนจับตัวกันแต่ทิงเจอร์ไอโอดีนมันไม่ได้ทำให้โปรตีนจับตัวกันแต่มีข้อกำหนดว่าถ้าเอาเบตาดีนไปใช้ในเนื้อเยื่ออ่อนนะต้องเจือจางปริมาณของความเข้มข้นนะคะอย่าใช้เบตาดีน ในลักษณะของความเข้มข้นในเนื้อเยื่ออ่อนเด็ดขาดนะคะ นอกจากนั้นก็มีนะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะมันเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อตัวหนึ่งนะจัดอยู่ในกลุ่มของออกไซด์นะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้โดยการสร้าง oxidant นะ คือ hydroxyl free radical นะคะ อันนี้เป็นองค์ประกอบทางเคมีนะคะมันจะไปทำลายเชื้อจุลินทรีย์ก็คือพวก microorganism เนี่ยนะพวกเชื้อโรคตัวเล็กๆเนี่ยพวกแบคทีเรียพวก ไวรัสเชื้อราอะไรก็แล้วแต่นะใช้สำหรับล้างแผลสกปรกนะแผลที่มีหนองหรือลิ่มเลือดนะคะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยแปรสภาพได้ง่ายนะจะสลายตัว เมื่อโดนความร้อนหรือมีสารอื่นเจือปนนะคะ เขาบอก ไฮโดรเจนเวลาเก็บต้องเก็บในขวดที่เป็นสีทึมๆนะห้ามตากแดดนะคะปิดฝาให้แน่นนะเวลาเราใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ในการ ทำความสะอาดล้างแผลเนี่ย มันจะเป็นฟองนะฟองแบบ ฟองฟอดเลยนะคะเหมือนเรา เขาเรียกอะไรนะ ฟองเหมือนคล้ายๆผงซักฟอกที่เราตีขึ้นมานะคะ นะ น้ำยาตัวอื่นนะที่สามารถฆ่าเชื้อได้นะคะก็คือยา Dakin นะคะหรือ Dakin solution เนี่ยมันเป็น hypochlorite นะคะ solution นะ มันสามารถฆ่าเชื้อโรคและทำลายเนื้อตายได้นะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีภาวะเนื้อตายเนี่ยนะมักจะได้รับ ยาเดกินเนี่ยแพ็คเอาไว้ด้วยนะแต่การแพ็คนี่ต้องเจือจางนะไม่ใช่เอา pure ๆเอา 100% ของน้ำยา ความเข้มข้นของน้ำยาเนี่ยเข้าไปแพ็คนะคะ ผู้ที่มีแผลเนื้อตายนะใช้น้ำยาตัวนี้นะ ในการรักษาแต่มีข้อเสียคือมันจะละลายลิ่มเลือดนะคะทำให้เลือดแข็งตัวช้าลงได้ ไม่ควรใช้ในแผลสดนะคะเพราะระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อนะ ก่อนทำแผลจึงต้องเจือจางความเข้มข้นตามลักษณะของแผลอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะ อย่าใช้น้ำยาเข้มข้นกับแผลภายใน นะ นอกจากนั้นนะคะ normal saline normal saline ไม่ใช่น้ำยานะคะแต่เป็นสาร ละลายนะคะ โซเดียมคลอไรด์นะคะหรือ 0.9% normal saline เนี่ย คุณสมบัติคือเป็น isotonic กับเซลล์ก็คือความเข้มข้นของ น้ำเนี่ยนะคะเท่ากับความเข้มข้นของเซลล์ในร่างกายนะคะคุณสมบัติคือช่วยในการกระตุ้นการงอกนะการงอกใหม่ของเซลล์ไม่ทำลายเนื้อเยื่อนะคะเพราะฉะนั้นในการทำแผลที่ต้องการความชุ่มชื้นหรือในแผลที่เราจะต้อง แพ็คน้ำยาเนี่ยเราจะใช้ 0.9 normal saline เนี่ยเข้าไป เป็นตัวเขาเรียกตัวที่ทำให้เจือจางนะคะ